สวัสดีปีใหม่สำหรับท่านผู้ชมที่ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับ ตอนนี้ที่นี่นะครับก็มีการใส่บาตรตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ใส่บาตรกับพระสงฆ์ตอนนี้ครับตอนนี้พระสงฆ์กำลังเดินมานะฮะแล้วข้างหลังของเราก็เป็นทีมงานของเรา TMK28 Channel ที่กำลัง รอใส่บาตรพระนะฮะที่เราเก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีประชาชนมากมายเลยนะฮะที่ ตื่นเช้ามาใส่บาตรเนื่องในวันปีใหม่ 2564 นะครับพุทธศักราชใหม่ในวันนี้นะฮะก็มี การทำบุญ หลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้ามาใส่บาตรพระสงฆ์ประจำวันตอนของวันขึ้นปีใหม่นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมดูประชาชนนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งแต่ ตรงที่เรายืนอยู่ไปตลอดทางนะฮะตลอดทางเส้นสกลนาแกก็มีประชาชนมารอใส่บาตรพระสงฆ์เป็นจำนวนมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตัด บรรยากาศไปให้ท่านผู้ชมดูตลอดทางนะครับ ว่าตอนนี้ เส้นสกลนาแกเนี่ยฮะมีการใส่บาตรกันทุกนี้นะครับ นี่คือประเพณีวัฒนธรรมของ อำเภอนาแกที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นวันปีใหม่เพื่อเอา ฤกษ์เอาชัย เอาความเฮงความร่ำรวยครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ร่ำรวยในวันปีใหม่เฮงๆรวยๆนะครับ ในวันปีใหม่นี้ TMK28 Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชม สู้ต่อไปเพื่อ ชีวิตที่ดีขึ้นในวันปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ